สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์วันนี้ลูกค้าแบบไหนที่คุณไม่ควรเสียเวลาด้วยนะครับ อย่างที่บอกคือสิ่งที่มีค่าอันดับต้นๆของนักขายและนักธุรกิจนะ คือเรื่องของเวลานั่นเองนะครับ เวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีจำกัด มีเท่ากันก็จริง แต่ว่ามีจำกัด ดังนั้นเราต้องไปทำอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงสุดจะดีกว่านะครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งยอดขายหรือว่าได้ลูกค้าเนาะ มาดูกันว่ามีลูกค้ากลุ่มไหนบ้างนะครับ ที่คุณรู้แล้วไม่ควรเสียเวลาจริงๆนะ กลุ่มแรกครับ ลูกค้าที่ไม่มีอำนาจตัดสินใจนะครับ โดยเฉพาะการขายแบบ B2B Enterprise ยิ่งถ้าดีลหรือว่ามูลค่าโปรเจกต์เนี่ยมันใหญ่มาก เซลว่าเป็นหลักล้านอย่างเงี้ย บอกเลยว่าระดับผู้จัดการน่าจะไม่พอนะครับ ต้องเป็นระดับผู้บริหารหรือว่าแม้แต่เจ้าของบริษัทด้วยซ้ำนะ ถึงจะเรียกว่ามีอำนาจตัดสินใจนะครับ เพราะว่ามันมีหลายเหตุการณ์มากครับ ที่เรียกว่าเป็นหลุมพรางของการขายอะ่ะ ลองนึกถึงผู้จัดการจัดซื้อก็ได้นะ สมมุติว่าเราไปนำเสนอใหม่อย่างเงี้ย ด้วยความว่าเราก็เป็นสินค้าใหม่อะไรแบบเนี้ย เขาไม่เคยใช้มาก่อน แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรยังไง ต่อให้มีตำแหน่งว่าผู้จัดการอย่างเงี้ย แต่อาจจะไปต่อไม่ได้นะครับ เก็ตไหม เนี่ยแหละคือเรื่องของการไม่มีอำนาจตัดสินใจ หรือ B2C อ่ะ สมมุติว่าลูกพาพ่อแม่มาดูรถ ถูกปะ คุณก็เห็นว่าลูกชายเขาเนี่ย เออ ดูอยากได้รุ่นนี้มาก คุณก็มัวแต่ไปเอาใจเจ้าลูกชายใช่ปะ แต่กับพ่อกับแม่คุณไม่ไปสนใจอย่างเงี้ย ผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริงก็คือคนถือเงิน ถูกไหมครับ คุณก็จะต้องไป present ไปโน้มน้าวให้เขาเนี่ยเห็นด้วยนะครับ ถึงจะซื้อรถให้ลูกชายอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเรื่องของอำนาจตัดสินใจที่ไม่มี สัญญาณจับได้ปุ๊บเนี่ยพยายามหาคนที่มีอำนาจให้ได้นะครับ ยิ่งดีลที่มูลค่าสูงมากๆเนี่ย โปรเจกต์นะ โดยเฉพาะราชการอย่างเงี้ย โอกาสแพ้เนี่ยสูงมากนะครับ บอกเลยนะครับ โอกาสแพ้สูงมากนะครับ อย่างที่สองครับ คือลูกค้าที่เรากับเขาเห็นตรงกันว่าไม่มีประโยชน์ ไม่ตอบโจทย์นั่นเองนะครับ มีหลายสถานการณ์ครับ เพราะว่าผมขายในแนว solution ไง ไปเจอลูกค้า ซึ่งจริงๆก็ทำการบ้านมาล่วงหน้าแล้วแหละ ว่าแบบตัวธุรกิจผมกับเขาอาจจะไม่ได้เข้ากันขนาดนั้นนะครับ ปรากฏว่ามันก็ยังหามุมอะไรที่ไปต่อกันไม่ได้อะนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราเองก็ไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ หรือสิ่งที่ลูกค้าดูอาจจะไม่ได้ตรงกับเรานะครับ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ก็บันทึกผลไว้ใน sales report นะครับ แล้วก็พยายามหาลูกค้าใหม่ที่โจทย์ตรงกว่านี้นะครับ อย่างที่สามนะครับ ลูกค้าที่ต่อราคาแล้วก็หักคอคุณจนแทบไม่เหลือกำไรนะ เรียกว่าลูกค้าจอมเขี้ยวนะครับ จริงอยู่ที่ไอ้ความเคี่ยวเนี่ย ครั้งแรกเพื่อให้ได้งานอ่ะบางทีเราก็ต้องยอมบ้างนะ คืออย่างน้อยให้เข้าไปเขาเรียก small decision นะครับ เทคนิคนี้ คือเราให้ผลประโยชน์มากขึ้นเพื่อให้เขาลองเปลี่ยนใจมาเลือกเราอย่างเงี้ย แต่ระยะยาวอ่ะถ้าเกิดว่าโดนกดไปตลอด กดไปเรื่อยๆครับ บอกเลยว่าคุณจะค่อนข้างเหนื่อยมาก นะ กับการขายลูกค้าที่กำไรน้อยมากนะครับ เรียกว่าไม่คุ้มมาแหละ จ่ายตังค์ช้าอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ค่อนข้างลงแรงอะไรไปเยอะนะครับ แล้วมันจะต้องแบบ ออกเงินอะไรไปก่อนไง กลุ่มนี้เนี่ยถ้าต่อราคาแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลนะใช้คำนี้นะ ไม่สมเหตุสมผลเนี่ย มีโอกาสมากนะครับ ที่ผมอยากจะโฟกัส key เขา กลุ่มอื่นมากกว่านะครับ อันนี้อันที่สามก็คือช่างต่อจะไม่เหลืออะไรนะครับ อันที่สี่ครับ ลูกค้าที่ ใช้เครดิต หรือว่าขอเครดิตในการจ่ายเงินนานนะครับ คือถ้าดีลเรามันแบบ อาจจะไม่ใช่เป็นห้าสิบล้านยี่สิบล้านสิบล้านร้อยล้านอย่างนั้นน่ะ จ่ายตังเนี่ยมันเต็มที่อะเนาะค้ากับบริษัทใหญ่มันไม่น่าเกินเดือนหนึ่ง นึกออกไหม ก็คือรอบวางบิลอย่างเงี้ยแต่บางบริษัทคือแบบสองถึงสามเดือนเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าสายป่านไม่ไม่ใหญ่พอกว่าจะได้ตังค์มันช้านะครับ ก็นึกถึงราชการนะครับจะขายกับราชการเนี่ยมีแน่ๆสามเดือนนะถ้าเกิดคุณต้องหมุนเงินอยู่ cash flow ต้องมีอ่ะผมว่าคุณไปขายเอกชนเงินก่อนดีกว่าที่จ่ายตังค์ไวๆนะครับ บางบริษัทเนี่ยงานเสร็จปุ๊บจ่ายเลยนะครับที่ผมเจอมานะหากลุ่มเนี้ย happy กว่านะครับ สุดท้ายครับ ลูกค้าที่ พาเราไปทำเรื่องทุจริตทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็น staff หรือว่าเป็นเป็นพนักงานเนี่ยแหละเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นระดับสูงสุดหรือว่าเจ้าของเนี่ยไม่ค่อยมีประเด็นนะครับพูดง่ายๆก็คือ ขอใต้โต๊ะ อันนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับยิ่งถ้าลูกค้าอำนาจตัดสินใจก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ หรือว่าไม่ได้การันตีว่าจะทำให้ได้งานเนี่ย คือบอกเลยว่าพวกนี้ปลาซิวปลาสร้อยนะถ้าเกิดเจอแล้วเนี่ยพยายามขึ้นไปคุยกับคนที่ใหญ่กว่าคนนี้จะดีกว่านะครับก็ห้ากลุ่มนี้ครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ผมไม่โอเคนะครับเสียเวลานะครับ ลองเอาไปใช้วิเคราะห์ลูกค้าที่คุณคุยตอนนี้ดูแล้วพบกับบทความคุณเซลล่าในใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ